คุณรู้ไหมครับ ฟิโลใบมะละกอ รดน้ำสองวันครั้งก็พอ สวนเราเพาะฟิโลมะละกอจากเมล็ดนะครับ เริ่มต้นก็เป็นต้นเล็กๆอย่างในภาพนี่แหละครับ เราเริ่มเพาะใส่กระถางสามนิ้วและย้ายมาสี่นิ้ว จากนั้นเราก็ย้ายเข้าสู่กระถางหกนิ้ว ต้นก็จะค่อยๆโตนะครับ แต่ละเฟสนี่จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ กว่าจะเป็นต้นโตเราก็ใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเลยทีเดียว เมื่อย้ายเข้ากระถางหกนิ้วแล้วเราก็มาใส่กระถางแปดนิ้วต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระถางแปดนิ้วก็เริ่มมีใบหยักออกมาสวยงามเลยนะครับ สำหรับกระถางแปดนิ้วนี่เราขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ส่วนต้นโตมาอีกหน่อยกระถางสิบสองนิ้วสีดำนี่เราขายสามร้อยห้าสิบ บาท ราคาณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนซื้อให้เช็คทุกครั้งนะครับ และสุดท้ายจะเป็นต้นโตสุดนะครับ ต้นนี้อายุประมาณหนึ่งปีนะครับ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีทั้งหมดนะครับ ถ้าสนใจก็กดสั่งซื้อได้ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนี้นะครับ สวัสดีครับ